ตัวที่อ่างน้ำมันบอก
อ๋อใช้แบบกดแล้วก็มันนี่เองเนาะ
นี่ไง นี่ไง
กดปุ๊บเปิดปิดเองนะไม่ต้องหมุนนะ
ใช่ไม่ต้องหมุน
เออทำดีว่ะเออ
นี่ไง ดีดีตรงไหน
ปกติต้องหมุนไงจับแล้วหมุนหมุนเอาไง
รุ่นใหม่แล้วตัวนี้ อ๋อ รู้แล้วยังไงใส่นี่อ๋อเข้าใจแล้วนี่ นี่
เนี่ยพี่เขาเรียกว่าท่ออะไรวะท่อน้ำท่อน้ำทิ้งเหรอ
เอาน้ำทิ้ง
อ่ะอ๋องั้นออกได้เลยเหรอ
อืมต้องนี้เอามาก่อน ของใหม่มีมาด้วยใช่ปะล่ะ
มี
อันนี้
อืมไม่ต้องพันเกลียวนะโอลิงมีพร้อม
นี่ใช่ไหม
อืม
วิ่งอยู่นี่แล้วนี่ใช่ปะ
โอลิงมีพร้อมในชุดนะ
เออเนี่ยอย่างงี้มาอย่างงี้อ่ะ
อืม
อันนี้ปุ๊บมันจะตรงนี้พอดีอ่ะปูมันห่างแค่วะ
ต้องตัดไอ้ท่อนี้ได้เลยพี่นี่อ้าว
เนี่ยแล้วมันห่างไกลจังวะ อันนี้มันยาวกว่าใช่ป่ะ เนี่ยตัวนี้มันยาวกว่าใช่ป่ะ
อืม
เนี่ยอันนี้มันไม่สูงไงใช้ตัวนี้คนเดียวตัวเก่าไม่ได้ด้วย เกี่ยวมันขาดมาด้วยรู้ว่าไง เนี่ยยัดไปอย่างนี้เอาโอเคใช่อย่างนั้นครับ
เออนี่เท่ากันปะ
เท่ากันนี่ไง
โอเคใช้ของเก่าได้
เข้าไม่ได้เหรอวะ
ได้ป่ะเอา
ไม่ใช่แค่ต่อนี่ก็พอแล้วแค่จ่อก็ได้แล้วจ่อแล้วนี่ไขอยู่แล้วไง เอานี่ไขอยู่แล้ว
โอเคมันยืดยืดหดได้เออ
เออแล้วทำแม่งแล้วจบ
ฉลาดอยู่ตั้งนานนะ
รู้ไว้นะ
อ๋อต้องหมุนดูโอเค
เออ เนี่ยว่าแค่ไหนอะ
อ่า
แถวละ
อืม
เอาหมดเลยครับปุ๊บใช่ไหมแล้วก็ไข
ดันได้เลยใช่ปะ
ปุ๊บนี่ไงนี่ไงเออมันก็แบบ
อืมได้แล้ว
เอาสั้นกว่าเยอะเลย
โอ้ยไม่ใช่แล้วโม้แล้ว
อันนี้ตัวนี้จบแล้วนะ
จริงเปล่า
เดี๋ยวยาปูนเลยผสมปูน
เอาเอาเอาอะไรผสมไหมคะ เอาใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่ครับ
นิดเดียวครับตัวเล็กๆก็ได้ครับ
ถ้วยก็ได้ครับอันนี้เราใส่เข้าไปก่อน นี่
อืม
อืม
ไม่ต้องพันเกลียวใช่ไหม
ไม่ต้องพันโอลิงอยู่แล้วไอ้เหี้ยยาวอีกเหรอโอ้โหใจหายวูบเลย
เอาอีกรอบอ่ะ
นี่ก็ยาว
เกลียวแค่เนี้ย
เออ
เหลือเกลียวตั้งเยอะนะ
โอ้เกียวยาว เกียวยาวไง
อืม
พอดีเป๊ะเลยเนี่ยเนี่ยแค่เนี้ย
ไม่มีที่ล็อกเอ้ยไม่มีที่จับหมุนเลยเหรอ
ไม่มีเดี๋ยวใส่นี่อีกปูเสร็จใช่ไหม แล้วก็แปะนี่ลงไปอย่างเงี้ยอ่าอ่าแล้ว
ต้องใช้อะไรรองไหมก่อนยา
ต้องยาใช่เลย นี่ไงยามันลงไปปุ๊บไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้มันหมาดเนี่ยค่อยไปไปแล้วก็
อืม
ปุ๊บอย่างเงี้ยเนี่ย
จบ
แล้วก็ยาข้างบนที่กูวาวไป
อืม
คนไหมอ่ะ
ไม่ต้องครับมีควงคนได้ปูนเยอะก็ใส่ปูนกันหน่อยดิ
ได้เหรอ
มึงใส่อีกน้อยไปน้ำเราใส่ดูดีป่ะ
มีชาติตระกูลนะ
ช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ให้มาฉาปูนทำห้องน้ำมันก็ไปถึงเลยฮะ
ได้หมดแล้ว
ต้องยาวไปข้างในเลยมันจะไม่ซึมมาไง
รับจ็อบหน่อย
อาจารย์ ยาสองรอบเท่านั้น
อืม
พออยู่
จบนะ
จบ
จบงาน
จบแล้วงานใส่นี่นะ
เออ
งาน
นี่จอเปิดน้ำได้นะ จะลองเช็คตรงไหนรั่วเราไม่เห็นไง
อ๋อ
มันก็เลยซึม
ทาตรงไหนเมื่อกี้
ถ้าอยู่ตรงอ่าง
เออ
ไม่เห็นไงเพิ่งเห็นตะกี้เอ้ามันคาอยู่ยังไงวะเนี่ย มันก็เลยซึมไง
อ่าพันเกลียวเพิ่มนะเพื่อความชัวร์
เลยไข่ก็เอียงไงซึมถ้าปันเกลียวไม่ซึมเราอย่างเงี้ยเกียวซึมตรงเกลียวจอด
อืม
ก็ยังไม่ตึงป่ะนี่ไม่ตึงใช่ป่ะใช่ป่ะ
อืม อืม
ทำไมลูกต้องมีให้แล้วไงของเราอ่ะ
จะกินไหม
เออยังไม่เย็นเลยถ้าทำถนนดีๆมันก็ยังโอเค
เรียบร้อย
แต่ก็บอกว่าไหนๆทำแล้วก็ทำไปเลย
จะซื้อตั้งมาให้เราอะ
เปลี่ยนตกน้ำเปลี่ยนสายยางนะครับ แล้วก็เปลี่ยนถ้วยตรงนี้นะมันเรียกอะไร นี่กองอาหารเอ้ยกองเศษต่างๆ จบขายอีกสักรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์
ใช่เนื้อซึมได้อย่างนี้ไม่ค่อยดี
น้ำซึมเลย
ใช่ซึมเนื้อขายบีบมันนะ
ได้มั้งมีโอริงแล้วนะมีเกลียวพันเกลียวแล้วนะ
ซึมจากตรงนี้อะเนี่ย
ข้างล่างเหรอ
เออ
ถอดมาแก้ดูอีกอ๋อไข่แน่นขึ้นนะ
อืม อืม
อันนี้พันเกลียวเพิ่มนะ
อืม
พันเกลียวเอาไปเพิ่ม ลองดูใหม่ เปิดนะ
เปิดเลย.